สวัสดีครับจากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายนะครับวันนี้เราจะสอนวิธีการดู iPad นะครับลูกค้าทักมาหลายคนนะครับว่า iPad ที่ใช้อยู่ไม่ทราบรุ่นนะครับหรือไม่รู้รุ่นนะครับว่าของเราเป็นรุ่นไหนนะครับเราจะสอนวิธีการเช็คนะครับซึ่ง iPad เนี่ยมันมีเยอะมากมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการเช็คเช็คง่ายๆเลยนะครับสไตล์ร้านมารวยโมบายนะครับไปเช็คกันยังไงไปดูกันนะครับสวัสดีครับจากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายนะครับวันนี้เราจะมาสอนการดูรุ่น iPad นะครับว่า iPad ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันรุ่นอะไรนะครับเวลาซ่อมหรือเวลาสอบถามข้อมูลเนี่ยเราจะได้คุยกันเข้าใจนะครับเจอมาเยอะมากเราไม่รู้ iPad ต่อหน้าเราที่เราใช้อยู่เนี่ยรุ่นอะไรนะครับจำไม่ได้ซื้อมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ iPad เนี่ยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกเครื่องนะครับทุกรุ่นทุกเครื่องเขาจะมีเลขโมเดลอยู่ข้างหลังนะครับจะมีเลขโมเดลอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้นะครับ อ่าเอาเข้ามาดูนะครับ เอาเข้ามาดูเดี๋ยวอ่าจะต้องใช้กล้องนิดนึงนะครับ เอ หนึ่งห้าเก้าเก้า อ่านะครับจดไว้นะตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเราจะให้ดูนะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับ เอ หนึ่งสี่ห้าห้า นะครับไม่รู้ชัดไหมอ่ะ เอ หนึ่งสี่ห้าห้า นะครับ เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนกันจะอยู่ตำแหน่ง แถวๆนี้แหละเวลาเราหานะหาแถวๆนี้นะครับจะขึ้นคำว่าโมเดลนะครับเพราะว่า บางบางทีก็อยู่ฝั่งนี้บางทีก็อยู่ก็ดูดีๆนะครับดูดีๆ เอาเป็นคุยกันเรื่องโมเดลนี่นะครับ โมเดลนะครับ เอ หนึ่งสี่สอง เห็นไหมครับอ่า คราวนี้วิธีการเช็คนะครับวิธีการเช็คนะครับ ใช้มือถือหนึ่งเครื่องนะครับหรือคอมพิวเตอร์แต่ถ้ามือถือเนี่ยตัวฟอนต์บางตัวนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าผมเซตเป็นแอปของ Google นะครับ แล้วก็ต้องมี Google Chrome นะครับเพื่อความสะดวกนะครับใช้ Google Chrome นะครับ Google Chrome นะครับเสร็จแล้วก็ ใน Google Chrome หน้าแรกเนี่ยนะครับเราต้องลงทะเบียนนะครับเข้า Gmail ให้ได้ก่อนนะ นะครับเงื่อนไขนะถ้าคุณไม่มี Gmail ไม่ลงทะเบียนตรงนี้ก็เช็คไม่ได้นะครับเพราะว่าผ่านเว็บไซต์ Google นะครับในการลงทะเบียน Gmail เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเช็คกดลิงก์ตามนี้นะครับตอนนี้ลิงก์จะเป็นเบต้านะครับ อาจจะมีอัปเดตใหม่เดี๋ยวค่อยแก้ลิงก์ให้ใหม่นะครับค่อยไปแก้ในคลิปแต่ณตอนนี้นะเวลานี้กดลิงก์ตามนี้นะครับก็คือ bit จุด ly นะครับ slash นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า iPad นะครับตัวเล็กนะครับ ipad นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ามารวย M ตัวใหญ่นะครับ M A R U A Y นะครับกดไปนะครับ ก็จะเข้าในส่วนของหน้าจอเช็คแบบนี้นะครับตั้งก็ได้หรือนอนก็ได้ถ้าตั้งบางทีฟอนต์อย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกฟอนต์จะเปลี่ยนไปนะครับเอาเรื่องการเช็คก่อนนะครับเอาตัวเมื่อกี้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการตอบคำถามเวลาลูกค้าทักมาพี่เครื่องผมมีปัญหา iPad นะครับบอกว่าเป็น iPad สี่อ่ะแต่ดูข้างหลังเป็น เอ หนึ่งสี่ห้าห้า อ่ะเราพิมพ์ดูนะครับ เนี่ยเวลากดมันจะมันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับถ้าถ้าแนวนอนก็จะดีกว่านะครับหนึ่งสี่ห้าห้านะครับอ่ากดตึก สี่ห้าแล้วย่อลงมานะครับเพราะว่าจอมันอย่างที่แจ้งฟอนต์มันจะเปลี่ยนไปนะครับหน หนึ่งสี่ห้าห้าคำตอบที่ได้คือ iPad mini หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ก็จบการสนทนาแล้วว่าเครื่องเรารุ่นไหนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเป็น iPad mini สี่ mini ห้า อะไรก็ว่ากันไป วิธีการซ่อมก็ต่างกันไปอะไรหรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ต่างกันไปนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เอาเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราอยู่หน้านี้นะครับ ลองพลิกแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองกดเมื่อกี้นะครับ เอาสะดวกเลยนะครับ หนึ่งสี่ห้าห้า อย่างนี้จะง่ายกว่าเห็นไหมครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็เลื่อนดูข้างล่างคำตอบก็คือ iPad mini หนึ่ง นะครับ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ เอาเป็นหน้าจอพลิกนะครับ ก็แบบนี้ก็มีให้ใช้กันนะครับสำหรับของลูกค้าร้านมารวยโมบายนะครับ เวลาเราเข้าหน้าแบบนี้นะครับ เข้าแล้วนะครับ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยมันจะตัวฟอนต์มันจะผิดไปนะครับ บางทีกดเล็กกดใหญ่บางทีกดค้างใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับเรามาเช็คตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกจอแล้วกันเนาะนะครับ ก็พิมพ์แต่เลขก็ได้นะ นะครับ เมื่อกี้ เอ หนึ่งห้าสามแปด นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป หนึ่งห้าสามแปด นะครับ กดถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นชื่อรุ่นเห็นไหมครับ จะบอกรุ่นเลยเป็น iPad mini สี่ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ง่ายละในการสื่อสารนะครับว่า เครื่องของเรานะครับณปัจจุบันเป็นรุ่นไหนและจะซ่อมแบบไหนจะทำอะไรนะครับ ทักมาถามเยอะมากนะครับว่าพี่ครับผมรุ่น iPad mini สี่ พอคุยกันไปคุยกันมากลายเป็น mini หนึ่ง แบบนี้นะครับ การซ่อมหรือการแก้ไขต่างกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะ วิธีการเข้าจากคอมแล้วกันนะครับ เสริมให้เพราะในคอมเนี่ยมันสะดวกนะครับอ่ะไปที่หน้าจอคอมนะครับ จะสะดวกนะครับก็คือ เราก็แค่พิมพ์ตามที่บอกนะครับเราไปหน้า Google นะครับ เราพิมพ์ตรงนี้ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ พิมพ์แค่ bit นะครับ จุดนะครับ ly นะครับ slash นะครับ ก็เป็น iPad มารวยเห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะ iPad มารวยนะครับ กด enter ก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ง่ายละคราวนี้ผมออกแบบมาสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ บางทีในมือถือจะสับสนนิดหน่อยจะงงๆนะครับอ่ะ เราลองไปที่ หนึ่งสี่ห้าห้า ดูนะครับ ก็เป็น iPad mini หนึ่ง เห็นไหมครับ อย่างนี้จะสะดวกนะครับ ยังไงนะครับ ก็เวลาเข้าใช้แอปนะครับ กดติดตามเพจด้วยก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนนะครับ แจ้งมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีแอปใหม่ๆ มีโปรแกรมสอนอะไรใหม่ๆ เราจะอัปเดตขึ้นไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ